สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่ที่เลือกมาเนี่ยเป็นบอลถ้วยล้วนๆเลยในลีกใหญ่ๆในยุโรปนะครับดูคู่แรกไปที่ FA ครับฟุตบอลรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกกันก่อนในเวลาตี 2:30ครับเราไปดูเกมที่เซนต์มารีกันครับวันนี้เซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านจะเปิดบ้านเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะ3-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเซาท์แฮมป์ตันนี่เยี่ยมเลยนะครับไม่มีแพ้ครับเป็นการชนะ3เสมอ2เกมล่าสุดเอาชนะนอริชซิตี้มา2-0ครับส่วนทาง เวสต์แฮมเนี่ยชนะ2เสมอ3ครับเกมล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตันมาแบบโอ้โหหอบฮะ1-0ครับไปดูกันตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้แนวรับจะเป็นทางแจ็คสตีเฟนครับตรงกลางนาธานเรดมอนด์และหน้าเป้าจะเป็นทางอาร์มันโดโบรยาครับตัวยืมจากเชลซีส่วนทางเวสต์แฮมข้างหลังจะมีทางอิซาดิยอปครับตรงกลางใส่เป็นรามาปั้นเกมโดยนี้จะใช้หน้าเป้าเป็นทางจารอดโบเว่นไปก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันอยู่ในช่วงเวลาที่มั่นใจนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ4นะครับเสมอ1ไม่มีแพ้ใครเลยแล้วก็แนวรุกกำลังเข้าขารู้ใจกันนะครับตอนนี้ต้องมาเจอเวสต์แฮมที่แกว่งๆมาสักพักแล้วนะฮะดูแล้วอยู่ในช่วงที่นักเตะดูล้าๆพอสมควรแล้ววันนี้มี rotation คุณภาพก็น่าจะตกลงไปอีกพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วเซาท์แฮมป์ตันกำลังมั่นใจครับเล่นในบ้านด้วยน่าจะดีพอจะเบียดเอาชนะเวสต์แฮมที่กำลังเป๋ๆอยู่ตอนนี้2-1ครับคู่ที่2เราไปที่ DFB โพคาลกันในเวลาตี 2:45ในเยอรมันนะครับไปดูโบคุมครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางไฟรบวกครับอยู่ในบุนเดสลีกาทั้งคู่นะครับโดยวันนี้เจอมาเกมล่าสุดเป็นโบคุมสร้างรอยแค้นไว้นะฮะเอาชนะไฟรบวก2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโบคุมชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางอาร์เบไลป์ซิกมา1-0ส่วนทางไฟรบวกชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา3-0เราไปดูที่ตัวผู้เล่นกันครับวันนี้โบคุมนารัตจะมีทางคริสเตียนกัมบัวครับตรงกลางทาคุมะอาซาโนะและหน้าเป้าจะเป็นทางเซบาสเตียนโพเตอร์นะครับส่วนทางไฟรบวกข้างหลังต้องมีทางฟิลิปไลฮาร์ดครับตรงกลางจองวูยองนะวันนี้มีเกาหลีกับญี่ปุ่นสู้กันนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นทางลูคัสโฮเลอร์ครับลูคัสโฮเลอร์นะครับก็ต้องบอกว่าโบคุม5เกมหลังสุดมีทีเด็ดอยู่เกมเดียวครับคือเกมที่เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นแหละฮะนอกนั้นก็เละเทะเหมือนเดิมนะครับเกมรับเนี่ยต้องบอกว่าเสียประตูทุกเกมในช่วง5เกมหลังสุดไฟรบวกเนี่ยต้องบอกว่าเหนือกว่าทั้งคุณภาพและฟอร์มการเล่นในช่วงเวลานี้นะครับแล้วถ้าพวกเขาเล่นอยู่ในมาตรฐานตัวเองเนี่ยวันนี้ไม่น่าจะพลาดนะฮะโบคุมยังดูเป๋ๆครับวันนี้ไฟบวกน่าจะได้เวลาล้างแค้นครับน่าจะบุกมาชนะโบคุมได้ถึงบ้าน2-1คู่สุดท้ายเราไปที่โคปาอิตาเลียในรอบรองชนะเลิศเกมแรกที่อิตาลีกันนะฮะตี 3ตรงครับไปดูเกมที่อาตามิโอฟังคีกันนะฮะวันนี้ฟิออเรนติน่าครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางยูเวนตุสครับดูคนที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางยูเวนตุสเอาชนะ1-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับฟิออเรนติน่าเนี่ยชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้ซัสซัวโลมา2-1ส่วนทางยูเวนตุสเนี่ยชนะ2เสมอ3ครับเกมล่าสุดเอาชนะเอมโปลีมาสุดมัน3-2นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ วันนี้ฟิออเรนติน่าในข้างหลังจะมีทางอาวาโรโอดิโอโซล่านะครับกลุ่มแนวรับนะครับตรงกลางโซฟิยานอัมราบัตและหน้าเป้าจะเป็นทางโชนาตังอีโกเน่ครับส่วนทางยูเวนตุสข้างหลังเลียนาร์โดโบนุชีครับตรงกลางมาเรโอโลคาเตลลี่และหน้าเป้าจะเป็นทางดูซานวลาโฮวิชตัวนี้จะเจอทีมเก่านะครับก็ต้องบอกว่าฟิออเรนติน่าแพ้มาเกมล่าสุดแต่ว่าเกมในบ้านไม่ต้องห่วงครับคุณภาพของพวกเขายังสูงมากๆนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยไม่กลัวใครด้วยแล้วก็เจอกับยูเวนตุสมา2เกมหลังสุดที่นี่เนี่ยไม่มีแพ้ด้วยนะฮะต้องมาเจอยูเวนตุสที่ดีขึ้นมาแต่ยังดีขึ้นมาไม่มากครับแล้วก็อย่างที่บอกครับมาที่นี่2ครั้งหลังเอาชนะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้ฟิออเรนติน่าเล่นในบ้านแข็งแกร่งครับน่าจะยันอยู่แล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยก็น่าจะมาเล่นประคองประคองยื้อเอาไปเช็คบิลที่บ้านตัวเองน่าจะดีกว่าครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ FA ครับในอังกฤษเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-1ครับคู่ที่2ที่เดฟเบโพคาลในเยอรมันเนี่ยโบคุมจะเล่นในบ้านแพ้กับทางไฟรบวก 1-2 ครับและคู่สุดท้ายครับที่โคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศเกมแรกเนี่ยฟิออเรนติน่าครับจะเปิดบ้านยันยูเวนตุสอยู่ด้วยกันเสมอกัน1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานไซด์ก้อยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกับไซด์ก้อยใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ